หัวอกของแม่ที่มาอยู่ต่างแดน หอบลูกมานะคะกับ ปล่อยให้ลูกอยู่เมืองไทยความรักของแม่ สิ่งที่เหมือนกันที่สุดคือ การเลี้ยงลูกด้วยเงินมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะสวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพูดคุยความรู้สึกนะคะ คำว่าหัวอกของแม่เนาะรักลูกแต่คนเราโอกาสเขาเรียกโอกาสการดูแลมันแตกต่างกันนะคะบางคนอาจจะมีเวลา ดูแลลูกนะให้ความอบอุ่นทำงานไปด้วยมีเงินพร้อมอันนั้นเป็นครอบครัวที่ถือว่าโชคดีมีความสุขถึงไม่ได้ร่ำรวยแต่ยังมีโอกาสที่ได้ดูแลลูกนะคะคำนี้ยายจ๋าเคย หยิบยกไปให้น้องสาวเนาะเมื่อก่อนน้องสาวอยู่ที่เมืองไทยเลี้ยงลูก ไม่ได้เลี้ยงคือไปทำงานสู้ทิ้งไว้ให้กับยายนะคะทีนี้ยายจ๋าก็มองว่า แม่ก็แก่ หลานเจ็บป่วยก็ลำบาก เสร็จแล้วความทุกข์ก็ไปตกที่ยายแล้วหลานก็เนาะเล็กยายก็ช่วยอะไรไม่ได้ยายจ๋าก็หันมาพูดกับน้องเลยว่า ถึงแม้จะเหนื่อยหนักแค่ไหนผัวเมียอยู่ด้วยกันลูกอยู่ด้วยกันมีโอกาสเลี้ยงเองดูแลเองนะคะ สู้ไปด้วยกันมันจะมีทั้งความสุขความอบอุ่นแล้วก็มีความผูกพันทั้งพ่อแม่และลูกนะคะอันนี้เป็นจุดของน้องคนเล็กเนาะ จากวันนั้นแรกๆมันก็จะเป็นความลำบาก ความรู้สึกน้องตอนนั้นอาจจะคิดกับยายจ๋าว่า โหแค่ให้แม่เลี้ยงให้ก็ไม่ได้นั่นนี่นะอันนี้พูดเองนะคะไม่รู้น้องคิดอย่างนั้นหรือเปล่าเนาะ วันนั้นนะเพราะว่าเหนื่อยมาก แล้วความรู้สึกน้องเคยก็จะมีพูดเสมอว่าเนี่ยถ้าเกิดลูกอยู่ที่กับยายนะเลี้ยงนะ เราก็จะได้ทำงานให้เต็มที่เนาะก็จะมีอารมณ์แรกๆแต่พอผ่านไปนะคะชีวิตมันผ่านไปเนาะสู้อยู่ด้วยกันลูกป่วยได้ดูแลนะคะได้ดิ้นรนได้กระตือรือร้นได้ร่วมด้วยช่วยกันทั้งพ่อและแม่นะคะอย่าลืมนะคะครอบครัวไหนที่ได้เลี้ยงลูกเองเนี่ยเราจะเห็นทุก กิริยาบถของลูก นะเหนื่อยก็จริงแต่มันจะมีทั้ง รอยยิ้มหัวเราะน้ำตาอยู่ด้วยกันนะคะ มันจะแตกต่างกับคนที่มีลูกแล้วอันนี้คือความคิดยายจ๋านะคะเพราะว่าตัวเองก็เหมือนกันพอคนที่มีลูกแล้วเอาให้แม่เลี้ยงไว้เราทำงานเราเหนื่อยก็จริงเรายังได้พักเรายังมีเวลาของตัวเองดิ้นรนก็เงินอย่างเดียวเลี้ยงลูกด้วยเงินแต่ความทุกข์ความลำบากมันจะไปอยู่กับคนเลี้ยงแล้วคนแก่เลี้ยงเด็กนะคะเขาก็จะเอาใจในภาษาเด็กมันจะไม่เหมือนกับแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงนี่คือดุในอัตรางอัตราที่ตัวเองคือลูกของตัวเองอ่ะนะคะนั่นคือหัวใจเนาะ แล้วเปรียบเทียบกับยายจ๋าตอนนู้นยายจ๋าก็ทำงานโรงงานแต่ลูกตัวเองไม่ได้เลี้ยงก็คือลูกสาวคนโตทิ้งไว้กับยายนะคะมันมีความรู้สึก โหยหาและทรมานทุกครั้งยามลูก ป่วย เราให้ได้แต่เงิน นะก็เหมือนกับตอนที่เราเลี้ยงพ่อแม่แล้วพ่อแม่ป่วยแล้วเราไปไม่ได้เนี่ยหัวอกความรู้สึกทรมานแต่ทรมานกับพ่อแม่เรายังมีพี่มีน้องทดแทน พี่น้องฟังนั้นลูกๆจงฟังนะคะแต่ ทรมานที่ลูกเจ็บป่วยเนี่ย โหหัวอกคนเป็นแม่เขายังเด็กนะถึงแม้จะมียายดูแลก็ตาม ปวดใจสุดๆร้องไห้ ตอนนั้นนะยายจ๋าอยู่ที่นี่3 ปีเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยหนึ่งเรามาใหม่เรายังไม่รู้ว่าชีวิตเราจะมั่นคงไหมอยู่ที่เบลเยียมนะคะ จะเป้าหมายคือเรามีงานทำแหละนะคะแล้วก็กับสามีเรายังไม่รู้ว่ามันจะมั่นคงเราก็เลยรอ1 ปีลูกป่วยมา1 ปี เรามีความรู้สึกว่า ทำไมถ้าฉันเอาลูกมาได้มันคงไม่มีความรู้สึกนี้ นะถึงใครจะมาทดแทนคำว่าลูกต้องการแม่กอด นะฮะผ่านไปนะคะปี2ปี3พอปีที่3เรามองละ1สามี โอเคหลายสิ่งหลายอย่าง2ดูแลครอบครัวเราได้ไม่อิไม่ติงไม่รังเกียจนะคะเข้าปีที่3เขาพูดเองเลย เราก็มีงานเป็นหลักค้ำประกันตัวเอง นะคะปีที่3ถาวร เราก็คุยกันสามีบอกว่าเนี่ยถ้าเราเอาลูกมาพร้อมได้แล้วนะถึงเวลาแล้วเขาเป็นคนพูดเองเลยนะเราก็ดีใจมากๆเราก็มองว่า เนาะแต่ว่าเธอก็ต้องจัดการเปลี่ยนสัญชาติตัวเองก่อนเพราะว่าลูกมาจะได้ง่ายเนาะในความคิดของสามีถ้าเธอเพราะว่าครบรอบ3ปีละพอเธอสัญชาติเสร็จพอเราโอนลูกมาปั๊บเนี่ยมันก็จะวิ่งไปอัตโนมัตินี่คือความคิดของฝรั่งบ้านนี้เนาะเราดีใจมากๆทีนี้ปัญหาของยายจ๋าตอนนั้นก็คือ พ่อของลูกเนาะสมัยก่อนนะคะว่าเขาก็ห่วงของเขาแต่เราเลี้ยงนะคะยายจ๋าโทรไปเพราะมันต้องใช้กระดาษต้องเซ็นอนุญาตว่าเราไม่ได้ขโมยเด็กออกจากประเทศนะคะเราก็ทำถูกต้องทุกกรณีเนาะไปโรงเรียนครูปรึกษาครูบอกว่าเอาไปเลยเด็กมีอนาคตในต่างแดนอำเภอนะร่วมด้วยช่วยเลยอย่าไปขัดไปขวางไว้เด็กไปเมืองนอกย่อมดีมีโอกาสไปให้ไปคนรวยที่เขาส่งเงินเสียสักกี่ร้อยกี่พันเขาก็ยังเอามา แต่เธอเนี่ยมีโอกาสให้ลูกได้ไปเรียนฟรี เอาไปนะทั้งอำเภอทั้งครูจัดการให้เลยทีนี้ไปหาพ่อของลูก ทีแรกเขาก็หวง ยายจ๋าเดือดนะคะ <laughs> ยายจ๋าบอกว่าพูดแบบภาษาหยาบๆเลยนะคะตอนนั้นคือโกรธแต่เขาก็พูดเหมือนหัวเราะหัวเราะเนาะ ก็ประมาณว่าอยากได้ตังค่าเหล้าค่ายานิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนั้นนะคะ ยายจ๋าก็ ถ้ามึงไม่เซ็นกระดาษให้กูนะคะตอนนั้นเลยพูดอย่างนี้เลยไอ้อ้วนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ภาษาบ้านนอกเนาะคือโกรธมึงเอาลูกมึงไปเลย <laughs> กูจะไม่เลี้ยงกูจะไม่คิดถึง <laughs> ในตอนนั้นนะพอยายจ๋าก็คุยในสายโทรศัพท์พอยายจ๋ากลับไป ก็ไปเจอเขาก็ขึ้นมอไซค์ไปทำกระดาษอำเภอมอไซค์ซ้อนเขาน่ะเขาก็เหมือนตอนนั้นเขาก็ยังไม่มีเมียเนาะเขาก็จะเหมือนว่าเนี่ยเดี๋ยวจะนั่นจะนี่เหมือนแกล้งเรามึงจะทำอะไรมึงก็ทำอะไรอย่างเงี้ยคือใจดีสู้เสือนะเอาจริง <laughs> เอาจริงนะประมาณนั้นนะสุดท้ายเขาก็มาเซ็นที่อำเภอให้ก็กินข้าวด้วยกัน ได้แค่ค่า สามล้อไหมอะกลับบ้าน <laughs> พ่อของลูกแกก็บอก ขี้เหนียวคักเนาะหนังมึงอะว่าซัน <laughs> นั่นคือชีวิตของตัวเองนะหอบมา ถึงเราจะเหนื่อยทำงานนะมันเป็นตรงนึงคือยายจ๋าหอบลูกมายายจ๋ามีสามีดูแลมีปู่ที่ให้กำลังใจมีอาที่คอยใส่นะแต่ยายจ๋าก็ยังผิดในความรู้สึกนะคะแรกๆคือเราก็ยังห่วงทำงานเนาะ3 ปียังช่วงระหว่างสู้และช่วยเหลือครอบครัวนะคะก็ยังทิ้งให้กับสามีมากกว่า แต่ว่าเราทำงานเรากลับพอลูกมาถึงปั๊บลูกบอกว่าแม่หนูไม่อยากให้ลูกแม่ทำงานกลางคืนยายจ๋าตัดสินใจออกจากร้านอาหารเพราะร้านอาหารต้องเข้า 11 โมงเลิกบ่าย 2แล้วก็มาเข้า5 โมงเลิก 5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนนะคะ ย้ายกลับไปทำงานโรงแรมไปสมัครโรงแรมทันทีเพื่อลูกคำว่าแม่แม่ทำได้ทุกอย่างเพื่อลูกแต่ทีเนี้ยความรู้สึกคือเราทำเนี่ยมันอาจจะผิดทางในความรู้สึกที่เด็กต้องการนะอันนี้นะคะย้อนหันมาเนาะเพราะอะไรรู้ไหมเราเนี่ยคิดว่าลูกมีทุกอย่างฉันจะไม่ให้ลูกลำบากเหมือนตัวเองนะ ฉันอดฉันอยากมาลูกฉันจะต้องได้กินดีลูกฉันจะได้ของที่เขาต้องการนะซื้อให้ซื้อให้นะคะแต่ตัวยายจ๋าไม่ ลูกมาอยู่ที่นี่แรกๆเขาอยากได้ iPad เนาะไอ iPhone ที่เป็นเพลงไม่ใช่โทรศัพท์เนาะ เราบอกเลยว่าถูบ้านนะเราจะมีเกมถูบ้านเขาก็เริ่มโต9 ขวบฝึกกันถ้าทำงานบ้านเนี่ยจะให้ทีละ5 บาทก็คือการสะสมได้100เมื่อไหร่ได้100 บาท100 ยูโรเมื่อไหร่ขยันก็ได้เร็ว ได้100 ยูโรเมื่อไหร่ เหลือนั้นไม่ว่า300 400แม่เติมให้นะ รอบแรกนะเขาก็จะขยันของเขาเพื่อที่จะนั่นก็คือใช้การยืดเวลาและรอ ส่วนผสมแม้กระทั่งของขวัญวันเกิดนะ เพราะเขาได้อยากได้ของใหญ่เขาก็ต้องทำงานและสะสมให้ได้100พอได้100ปั๊บเขาก็จะชี้เลยจะเอานั่นเอานี่มันก็เราก็ไม่มาคิดว่าเราซื้อ ความ สบายของลูกด้วยเงินเพราะฝึกให้เขารอทุกครั้งสิ่งที่เขาต้องการมันก็เป็นส่วนผสมที่เราได้อยู่ร่วมกันแล้วทีนี้หันมามองนะคะ พ่อแม่ ที่ต้องทำงานต้องดิ้นรนเอาเงินซื้อความสบายให้ลูกไม่มีเวลาคุกคีกับเขาเลยนะคะเอาย้อนนิดนึงตอนที่ยายจ๋าเอาลูกมาลูก9 ขวบเอาจริงๆนะเราเข้ากันไม่ได้ เราต้องปรับถอยหลังเพราะเขาเคยอยู่กับยายเด็กอ่ะ กว่าจะเข้ากันได้ก็นาน แล้วเราก็อารมณ์แรงดุนะ เราใช้ระบบคำว่าแม่ในตอนนั้นยายจ๋าก็ผิดมาย้อนมองตอนนี้กับเลี้ยงฝรั่งน้อยแตกต่างเพราะฝรั่งน้อยเนี่ยเราประคบประงมมาตั้งแต่เล็กและนิสัยของเขาก็ไม่ได้ขาดเหลืออะไรเนาะไม่ได้เรียกร้องอะไรเหมือนเด็กที่ไม่เคยได้แล้วมาเจอสิ่งแล้วอยากจะได้อันนี้ขอพูดตรงๆเลยนะคะ แต่เราจะกลบเกลื่อนคือว่าหักลบกบล้างให้ลูกเข้าใจยังไงอยู่ที่การเลี้ยงของเราและก็เวลาแล้วก็ความอบอุ่นความสุขของเขาด้วยนะคะเนาะ ทีนี้ แม่ที่ เลี้ยงลูกด้วยเงินนะสนองความอยากก็คือทดแทนทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ลูกด้วยการสิ่งที่เขาต้องการแต่เด็กในหัวใจมันเป็นหัวใจโบบางครั้งอาจจะเป็นการประชดประชันที่ซื้อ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 เพียงแค่แม่ให้ฉันฉันก็ซื้อไปแต่มันไม่มีคุณค่าทางใจ นะเด็กหลายๆคนที่ได้ฟังเนาะเด็กที่อยู่เมืองไทยเลี้ยงลูก แม่ที่มาอยู่นี่แล้วลูกไม่ได้มาเมืองไทยนะหลายเคสที่ยายจ๋าพูดถึงอายุ30กว่าปี มีครอบครัว นะแม่ส่งทุกเดือน รถก็ชื่อเงินแม่บ้านก็แม่สร้างให้นะฮะ ลูกหลานแม่ก็ส่งเรียนเจ็บป่วยเงินเดือนมีส่ง ความรู้สึก30ปีเลี้ยงลูกไม่เคยโตแต่คำพูดหนึ่งที่เคยย้ำเสมอว่า แม่ไม่รักผม เวลาผมลำบาก เวลาผมมีปัญหาแม่ไม่ยืนอยู่ข้างผม นะคะนี่คือเขาไม่ได้ความอบอุ่นไม่ได้หัวใจ ถามว่าผิดไหม ผิดที่เขาคิดไม่ได้ นะถามว่าแม่ผิดไหมก็ผิดที่ เรา นะคะ ให้เขาจนเคยตัวแล้วก็คิดว่าเงิน จะทดแทนความรักความผูกพันได้ เนาะสุดท้ายแล้วมันพัง มันขาดนะคะเนาะขอหยิบยกคือ2เคสนี้แม่ที่มีความเจ็บปวดที่ลูกไม่เข้าใจเลยแล้วยิ่ง ครอบครัวบางคนเหมือนกับ เด็กโทษแม่ว่าทำไมต้องทิ้งพ่อของเขาเพื่อที่จะมาเอาผัวฝรั่ง แล้วเขาไม่ได้มองเลยว่าชีวิตเขาวันนี้ หอบแม่หอบมาอยู่ต่างแดนนะอันนี้ก็เป็นเคสที่แบบเจ็บปวดมากๆนะคะแม่หอบมาอยู่ต่างแดนนะมีชีวิตมีครอบครัวได้เรียนได้เติบโตจนมีครอบครัวของตัวเองแล้วยังไม่รู้จะคิดว่าแม่เอามามีอนาคตนะ นี่คือจิตสำนึกของแต่ละคนมันยากที่จะขุด มันยากที่จะพูดมันเป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่าต้อง แยกเป็นบุคคลเอาอย่างนั้นเนาะ จิตสำนึกจิตสันดานดิบของคนข้างในเอาอย่างนั้นเลยนะ ขนาดว่า โตขึ้นมาจนเป็นแม่คนเป็นพ่อคนแท้ๆมีลูกของตัวเองแท้ๆยังไม่ย้อนนึก ว่า ชีวิตฉันมีทุกวันนี้ เพราะแม่ของฉันนะหอบฉันมายังมาเก็บความเจ็บตอกย้ำนะฮะ ให้กับแม่ว่า ทำไมอะไรสมัยเด็กเป็นเพราะเขาไม่เคลียร์เหรอ ยายจ๋าก็มองว่าแม่ก็พูดก็คุยเคลียร์ทุกอย่างแต่เขาไม่ฟัง นะเขาไม่ฟังเพราะเขาจะใช้ระบบฝรั่งไปเลยโยนความผิดให้กับแม่อันนี้มันเป็นกรรมที่เจ็บปวดมากๆเลยนะคะที่ไปตกอยู่กับ ผู้หญิงคนหนึ่งเนาะผู้หญิงคนหนึ่งที่รักลูกขนาดไหน โอเคในระยะ ขณะเวลานั้นชีวิตคนเรานะ่ะมันเลือกไม่ได้ทั้งสองอย่างนะ เลือกทำงานมีเงินมา support ก็เหมือน หัวอกคนเป็นลูกที่ต้องดูแลแม่เมืองไทยเนี่ยเจ็บปวดคำว่า อ๋อเธอทำงานอยู่ไกล เธอจะมาเปรียบเทียบกับคนดูแลได้ไงได้แค่ส่งเงินคนที่ปฏิบัติเนี่ยทุกข์ยากขนาดไหนเจออารมณ์แม่ขนาดไหนเนี่ยมันเป็นคำเดียวที่แย้งย้อนแย้งกันที่มันไม่เข้าใจกันถ้าเกิดครอบครัวไม่ปรับหรือว่าครอบครัวที่มันไม่ยอมจะเข้าใจอ่ะต้องบอกอย่างนั้น มันไม่ยอมที่จะเข้าใจไม่ยอมที่จะเปิดใจอ่ะ มันคิดว่าคำพูดของเขาถูกโดยที่ ปิดโลกทั้งโลกใบทั้งใบ ฉันถูกเพียงคนเดียวนะฮะทิ้งความเจ็บให้กับหน้าหัวอกคนเป็นแม่เหมือนคุณคอมเมนต์ทิ้งความเจ็บให้กับ คนเป็นลูกนะที่อยู่ไกล อันเนี้ย มันเจ็บปวดเนาะแต่ยายจ๋าก็อยากบอกทุกๆคนไม่ว่าฝ่ายลูกๆนะคะจงคิดถึงถ้าคุณเป็นครอบครัวถ้าคุณมีลูกคุณมีเต้าเนาะถ้าคุณมีโอกาสที่เลี้ยงดูลูกของคุณได้แล้วก็ทำงานไปพร้อมได้ดูแล หัวใจแม่ๆทุกคนนะเมียฝรั่งที่ทิ้งลูกไว้เมืองไทยหรือหอบมาเนี่ยอยากทำได้แบบนั้นแหละแต่ในวิกฤตนั้นอย่าลืมนะรุ่นลูกเนี่ยคุณไม่ต้องรับผิดชอบชีวิตใคร ลูกอยู่เมืองไทยแม่ส่งทุกอย่าง ได้อย่างเดียวรับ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  รับรับรับแล้วปากยังไม่รู้จะคิดถึงสำนึก นะ แต่แม่ของคุณเนี่ยเมียฝรั่งรุ่นเนี้ยรุ่นยายจ๋ารุ่นป้าๆเนี่ย ต้องรับผิดชอบลูก ต้องดูแลครอบครัว นะปู่ย่าตายายพี่น้อง นะชีวิตเขาจนผ่านพ้นมาเนี่ย50-60 ปี ทำไม ลองคิดและคำนวณนี้คุณอย่างคุณอย่างลูกๆรุ่นเนี้ย คุณมีความสามารถได้เหมือนแม่คุณไหม60 ปียังส่งเงินให้ลูก30 กว่าปี โทรมาได้ขอแค่เรื่องเงินไม่มีคุณค่าทางอื่นนะไม่ได้ทางใจดุ ทำร้ายด้วยคำพูดแบบ ไม่รู้จะคิดนะฮะลองคิดลองคำนวณดูเนาะวิดีโอนี้ก็ขอเป็นกำลังใจแม่ๆทุกคนโอเคถึงใครจะมองว่าเราผิดแต่จงภูมิใจในตัวเองนะคะแม่ๆเราทำดีที่สุดแล้วเราทำได้แค่นี้จริงๆเรากลับถอยหลังไปแก้ไม่ได้แล้วยะ
Ja, gedaan.
อะไรก็ เรากลับถอยหลังไปแก้ไม่ได้แล้วนะคะสวัสดี ครับ
Maar ik kan.
โอ้ยจะออกบ้านแล้วเนี่ยมัดเห็นไหมเนี่ย <laughs> อย่ามุดเละนะดับบันเอกอะ
Wow, ik moet ook andere dingen leren, hè.
เนี่ยมัดรองเท้าวันนี้ออกไปเดินนะคะสอบเสร็จแล้วเนาะ
Ik moet ook andere dingen leren, hè.
อย่ามามัดให้มามัด ให้
Ik moet niet alleen dit leren, hè.
10 ขวบแล้วยังมัดเท้าให้อยู่เลยเนี่ยอายเขาไหมเนี่ย <laughs> โอเคอะไรก็
Maar kan je dit uit de video doen? Kan je dit stuk uit de video doen?
ไม่เป็นไรลูก นี่
Zeg.
love you ลูกชาย
Maar ik ben 10 jaar en ik kan het niet.
เนี่ยหนูก็เรียนสิลูกหนูมัดได้เขา มัดได้แต่หนูมัดไม่แน่น
Ja, maar ik leer iets. Maar ik leer andere dingen.
ไม่เป็นไรลูกค่อยเรียนไปนะนี่คือสิ่งเล็กๆน้อยๆในความสุข
Maar
ที่อยู่
eerst was je boos op mij dat ik dat niet kan doen.
โนเฮีย
Dat vorige.
ต่อไปนี้หนูต้องตั้งใจเพราะหนู10 ขวบแล้ว11 ขวบป.6 แล้วนะ ยู
Ja, ik moet toch aan andere dingen leren?
โอเคอะไรซับนะ
Dat ik zeker...
สลับแบบอะไรได้ดา
Nog eens, gisteren ook.
เนี่ยได้ลูกไปโรงเรียน
Slaap wel.
<laughs> นะนี่คือสิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะที่จะได้อยู่และร่วมกันเนาะแต่มันก็ต้องมองวาระและโอกาสที่เราจะทำได้แค่ไหนนะคะพี่น้องคะกลับมากอดตัวเองแม่ๆกลับมาให้กำลังใจตัวเองสิ่งที่ผ่านมาเราแก้ไม่ได้และถ้าเกิดเขาไม่ฟังเรา เราก็ต้องปล่อยวางนะถ้าเก็บความทุกข์กับลูก ชีวิตเราไปข้างเนี้ยยิ่งถ้าลูกตัดเรา นะ บล็อกเราทุกอย่างไม่อยากติดต่อไม่นั่นไม่นี่ยิ่งทำใจเลยว่าชีวิตเราเหลือ เพื่อคนข้างๆก็คือสามีของเราเนาะแก่เฒ่าไปด้วยกันรักษากายใจและบอกตัวเองว่า ฉันทำดีที่สุดฉันทำได้แค่นี้ ถ้าเคลียร์แล้วไม่เข้าใจก็ต้องปล่อยวางเข้าไปเพราะเราก็เห็นว่าชีวิตเขาก็ดีขึ้นเนาะมีครอบครัวของเขา ไม่มีฝนวันนี้เคเล็กค่ะ ยะโอเค <laughs> เนาะไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะฝรั่งสิไปแล้วเนาะอย่าเสียเวลาคิดและน้อยใจลูกแล้วทำร้ายความรู้สึกตัวเองเราต้องลุกมาเข้มแข็งเพื่อตัวเองเพราะเขาเข้มแข็งเพื่อครอบครัวของเขาแล้วนะคะ เนาะแม่แม่จ๋า เบิ่งได้ซุ่มซ้ำบ่สดชื่นขนาดอากาศเย็นพี่น้องเอ้ยนะคะ อากาศแบบนี้ยายจ๋าย้ายคณะ ขยับขยายเนาะเบี้ย แต่ฝนตกแบบนี้นะเอาอันนั้นขุดลงไปไว้ดินทางล่างโบเปียกเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะมันเป็นริมๆเนาะมันอาจติดต้นไม้ ไปเลยโอ้โหไม่ไปสักที